สวัสดีครับผม ผมนายพิชิต ลมิกรอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก นะครับ ก็เหลือสองเดือนแล้วนะครับ ที่จะจบม หก แล้วก็ไปต่อมหาลัยนะครับ ก็ ก็จะเป็นประสบการณ์อย่างหนึ่งที่รอบนี้ที่จะเข้า อ่า ไปทัวร์กับรุ่นพี่ที่มหิดลนะครับ ก็รุ่นน้องก็อยากฝากบอกว่า เหตุผลที่ อ่า อยากเข้าร่วม อ่า ทัวร์รอบนี้ก็คือ มันจะมีกิจกรรมทัวร์ของดุริยางคศิลป์กับ อ่า แพทยศาสตร์ศิริราชนะครับ ก็ เป็นที่สนใจอย่างหนึ่งว่าสองคณะนี้ก็คือ อ่า เป็น เขาเรียกว่าจุดโฟกัสหรือว่าแบบเป็นที่ผมสนใจแล้วก็ อยากจะรู้ให้มากกว่าเดิมด้วย แล้วก็ เป็น ก็มีประสบการณ์ก่อนแล้วที่แบบเคยไปแบบศึกษาแล้วก็ไป ไปทัวร์ Open House หรือว่าอะไรแล้วก็ อยาก อยากได้แบบรู้มากกว่าเดิมหรือว่าแบบเพิ่มให้มากกว่านี้ แล้วก็ แบบอยากสอบถามรุ่นพี่ว่าแบบมีประสบการณ์ยังไง หรือว่าแบบเรียน ที่มหิดลยังไงแบบนี้นะครับ อันนี้แหละเหตุผลที่ผมอยากจะเข้าร่วมหรือว่า ทัวร์ไปกับรุ่นพี่นะครับ ก็ ผมก็ถ้าผมไปได้ทัวร์นะครับ ผมก็อยากไปสอบถามรุ่นพี่โดยตรงกับ ถ้าแบบรุ่นพี่เลือกผมนะฮะ ก็คือผมเต็มใจที่แบบจะไปถามมากๆ เป็นคนแบบขี้ถามอย่างหนึ่งว่า อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะฮะ ก็ดีครับ จริง อ่าฝากอ่า น้องไว้อ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ ก็ ผมก็อยากไปคนคนหนึ่งนะครับ ก็ แค่นี้ครับ อ่า ฝากผมไว้นี่นะครับ ก็ อ่า ขอขอบคุณครับผม ไปแล้วครับ